สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาคัดลูกอินทผลัมค่ะ ต้นนี้คัดมาแล้ว2 มื้อเนาะพี่น้อง พอดียังอยู่จั่นเดียวค่ะ จั่นหนึ่งนี่ก็ลูกบ่ทันได้ใหญ่โตพอค่ะพี่น้อง ก็เลยขอละไว้ซะก่อนค่ะ คัดลูกแล้วก็เลยต้องห่อกระดาษฟอยล์ไว้นำค่ะพี่น้อง บางทีฝนตกค่ะ เพิ่นบ่ให้ถืกเม็ดฝนเนาะ มันสิเกิดเชื้อราค่ะ นี่คืออินทผลัมค่ะพี่น้อง จั่นนี้ที่บ่ทันได้คัดลูกนี่ก็คือ อีกประมาณ2 มื้อค่ะสิคัดได้พี่น้อง ลาวใหญ่เร็ว ใหญ่เร็วเนาะ คัดแล้วก็สิมาห่อกระดาษฟอยล์ไว้คือเก่าล่ะค่ะ กันฝนกันเชื้อราค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ